ดูดวงชาวราศีกรกฎดูเหมือนไม่รอด แต่ดีเฉย ครับผมดวงชะตานี้มีกินมีใช้ในปี 2568 ครับผมโชคชะตาพาดบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งมีดดาบปักลงมาเต็มตัว ครับผมดูเหมือนไม่ค่อยดีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่บอกได้เลยว่าสิ่งต่างๆทำให้ท่านตึงเครียด รู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะผมแต่ไม่นานไม่ช้าจะตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองดูเหมือนไม่ดีแต่กลับมาดีเฉยในปี 2568 บริวารตกตำแหน่งการส่งมอบถ้วยทองพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโชคชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น ในโชคชะตานี้ให้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังถือดาบตั้งขึ้น นะผมอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาต้องเอาจริงกับปัญหาต่างๆนะผมในโชคชะตาของท่านยังมีเกณฑ์ชะตาโยกย้ายถิ่นฐานมองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งบ้านมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาถึงเวลาแล้วในเกณฑ์ชะตาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาที่ทันทีทันใดตกตำแหน่ง Judgment นะผมรู้สึกว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะชนะกับเจ้ากรรมนายเวรนะผมคนที่เข้ามาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะแพ้พ่ายนะผมในโชคชะตา แล้วเรื่องราวต่างๆเหมือนโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายในช่วงชะตาต้นปีเป็นยังไง ครับเปิดไพ่กันมาก่อน4ใบ ช่วงชะตาต้นปีตกตำแหน่งเดอะซันครับผมเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาต้นปีครับตกตำแหน่งเดอะซันดูเหมือนดีครับผมในโชคชะตาปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถแต่ท่านกำลังจะสับสนงงงวย เราเกี่ยวกับเรื่องในโชคชะตาแต่เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องความรักเกิดขึ้น The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาต้นปีมีความสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่น ครับผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์อย่างมีความสุข ครับดวงชะตาแบบนี้นะครับผมมีเกณฑ์ชะตาหลบหลีกซ่อนเร้นในโชคชะตาใครบางคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยม เล่ห์กลเพทุบายเกี่ยวพันเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์เขาหวังอะไรบางอย่างในตัวท่าน นะครับผม นะครับสาวๆต้องแวดระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงชะตาในช่วงนี้ นะผมเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดการคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบท่านควรที่จะต้องคิดให้มากก่อนที่จะทำอะไร ถึงแม้ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะปัดปฏิเสธเข้าไปนะเรื่องราวต่างๆในต้นปี นะผมท่านก็ยังมีโอกาสได้จังหวะดีได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบเร็จ นะดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีนะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอต นะผมมุ่งเต็มกำลังนะผมและในกลางปีล่ะเปิดไพ่กันมา4ใบ ในกลางปีตกตำแหน่งนะผมในโชคชะตาท่านตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่ม นะผมสวรรค์ส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองงอกงาม นะผมทันทีทันใดดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ให้ท่านประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้าน นะผมราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขคลี่คลายปรับปรุง ในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีให้อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้ยืนอยู่คนเดียวปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขในปีนี้ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านพยายามยืนหยัด นะด้วยตัวท่านคนเดียวนะผมเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเลยนะในปีนี้ปัญหาต่างๆเปรียบเสมือนมีดปักลงมาเต็มหลัง นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังมันรู้สึกว่าเจ็บมากเหลือเกิน นะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็จะมีคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูมาปลอบใจปลอบโยนท่าน นะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะผมมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมการส่งมอบถ้วยทองจังหวะดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย นะผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผม The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบดวงแก้วมณีนะด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ นะผมดวงชะตานี้จะมีคนนำพาซึ่งเหรียญทองก็คือนำพาซึ่งเงินทองแก้วแหวนเงินทองมาสู่ตัวท่าน นะผมท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นมาดูท้ายปีกันนะผมเปิดไพ่มา4ใบ นะผมท้ายปี 2568 ตกตำแหน่งอะไรครับ ตกตำแหน่ง2ไม้เท้าครับมองการไกลถึงอนาคต แต่ว่าอย่าเจ็บซ้ำสอง ครับข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นในโชคชะตาของท่านรู้สึกข้าพเจ้าไม่ขอ วุ่นวายเจ็บซ้ำสองอีกต่อไปแล้ว ครับผมเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนประเดประดังเข้ามานะอาจจะมีข่าวร้าย ครับผมทำให้ท่านทะเลาะวิวาทเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับข่าวร้ายเล็กๆน้อยๆไม่ถึงขั้นหนักแต่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกต้องทะเลาะวิวาทกับใครบางคน จิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบถ้วยทองจังหวะดีๆเข้ามาในโชคชะตาเพราะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ในบุญกุศลวาสนา มีเกณฑ์ชะตาในท้ายปีอาจจะมีใครบางคนอิจฉากลั่นแกล้งในโชคชะตาเพราะฉะนั้นจะทำยังไงครับก็อยู่เงียบๆอย่าไปสนใจอย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปข้องแวะกับอะไรใดทั้งสิ้นอยู่แบบเงียบๆของเราไป ครับผม Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ครับผม The Star ส่องแสงบนจันทราการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งบุญ ด้วยบุญกุศลวาสนาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งเอ็มเพสดวงเนี้ยทุ่งข้าวเหลืองอาราม ครับผมดวงนี้มีกินมีใช้ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตามีกินมีใช้เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแน่ ครับผมเรื่องราวที่ต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องระวังกับใครบางคน ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายแต่ยอมได้ก็ยอมครับผมสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เราทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นยอมได้ก็ยอมไป ครับผมไม่นานไม่ช้าจะมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาเมื่อถึงเวลาท้ายปี ครับผมเพราะฉะนั้นจะถามเรื่องโชคลาภเงินทองเลขเสียงนำโชคมีไหมก็มี ครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ